ครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็มีข่าวดีจากกรมการปกครองนะครับ กรมการปกครองเขาแจ้งว่าวันนี้นะครับเขาได้ลดค่าธรรมเนียมในการทำบัตรประจำตัวประชาชน และข้อมูลเกี่ยวกับทะเบียนราษฎร์ใน 28 จังหวัดควบคุมสูงสุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดกันนะครับ ก็ได้แก่ 1 การยกเว้นค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับการทะเบียนราษฎร์เช่นการคัดรับรองสำเนาทะเบียนราษฎร์แจ้งเกิด แจ้งตาย ย้ายที่อยู่ 2. ลดค่าธรรมเนียมการออกหนังสือสำคัญเกี่ยวกับชื่อบุคคล เช่น การเปลี่ยนชื่อตัวหรือชื่อรอง จดทะเบียนตั้งชื่อสกุล 3. ยกเว้นค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับบัตรประจำตัวประชาชน เช่น การออกบัตรใหม่ในกรณีบัตรหายหรือถูกทำลาย บัตรชำรุดในสาระสำคัญ การแก้ไขชื่อตัวชื่อสกุล การย้ายที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน 4. ลดค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับการจดทะเบียนครอบครัวนะครับ ทั้งนี้เนี่ยให้ยกเว้นค่าธรรมเนียมและลดค่าธรรมเนียมเป็นระยะเวลา 120 วัน นับแต่วันที่มีประกาศนะครับ ก็คือตั้งแต่ 8 มกราคม 64 สอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักบริหารทะเบียนนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 02 791 7427 นะครับสำหรับ 28 จังหวัดควบคุมสูงสุดที่จะได้รับสิทธิ์ในการยกเว้นค่าธรรมเนียมตรงนี้เนี่ยนะครับ ได้แก่กรุงเทพมหานคร กาญจนบุรี จันทบุรี ฉะเชิงเทรา ชุมพร ชลบุรี ตราด ตาก นครนายก นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี พระนครศรีอยุธยา เพชรบุรี ราชบุรี ระนอง ระยอง ลพบุรี สิงห์บุรี สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร สุพรรณบุรี สระแก้ว สระบุรี และอ่างทองนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆ ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ